วันนี้พามาเข้าป่าดงดิบกันครับ มาหาผลไม้ป่านี่เลยครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ ผลไม้ป่าอยู่สูงมากนะครับบ้านผมบ้านผมเรียกตุมกุยหรือว่าลูกยางนะครับ บ้านท่านนะครับ พื้นที่บ้านท่านมีหรือเปล่า หรือเขาเรียกว่าลูกอะไร ตอนนี้อยู่บนต้นสูงเลยนะครับ ไม้สูงดูสิครับ เต็มเลย ตรงนี้พอเลยนะครับ แต่สูงมาก ลูกเขียวยังไม่สุกก็จะเป็นแบบนี้ ลูกสุกก็จะเป็นแบบนี้ครับ หน่วยยางผลยางเนี่ยฮะ นี่ขึ้นมาตามเถาวัลย์เขาอยู่เป็นเถาวัลย์นะครับ มังคุดป่าก็มีนะครับ ป่าที่นี่อุดมสมบูรณ์มากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมีรังผึ้งนะครับ เห็นไหมครับเถาวัลย์นะครับ มีลำห้วยนะครับ บ้านผมนี่อุดมสมบูรณ์มาก มีทุกอย่างนู่นฝั่งนู้นก็มีหน่วยยางเห็นไหมครับ มีเห็ดมีอึ่งนะครับ ตรงนี้มีทุกอย่างครับ มีครบครับอุดมสมบูรณ์ทั้งๆที่อยู่อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับ แต่ก็มีครบทุกอย่างเลยนะครับ นี่ วันนี้พามากินหน่วยยางนะครับ สดๆจากต้นนะครับ นี่เดี๋ยวจะพาไปดูมังคุดด้วยนะครับ เหมือนที่บอกมีทั้งเห็ดนะครับ มีเห็ดอยู่ข้างล่างนะครับ มีอึ่งมีปลาลำห้วยอยู่ข้างหลัง อุดมสมบูรณ์มากเดี๋ยวนู่นแล้วก็กำลังหาผึ้งกันอยู่ครับผู้ช่วยบีนะครับ นี่ต้นมังคุดป่านะครับนะครับ เดี๋ยวจะพาชิมนะครับ นี่ลูกยางจะเป็นแบบนี้ นี่ครับ วิธีการกินนะครับ นี่ แบบนี้นะครับ กินข้างในนี้มันนะครับ นี่ กินสดได้นะครับ หรือจิ้มน้ำจิ้มก็อร่อยครับ นี่ผลไม้หายากนะครับ แถวบ้านบางพื้นที่ก็ไม่มีแล้วนะครับ สูญพันธุ์ไปแล้ว เดี๋ยวเรามาชิมกัน ชิมลูกยางบนต้นสดๆครับ นี่ ลูกยางหน่วยยาง อืม อืม หวาน นี่ครับ เห็นผลมันไหมครับ นี่แบบนี้ ลูกเขียวเป็นแบบนี้ เด็ดมา เด็ดมา บี บีกิน อืม เปรี้ยวอมหวาน อร่อย จากต้น เปรี้ยวด้วย หวานด้วย ซีดๆแซ่บครับ ดูความสูงของต้นเขานะครับ ขึ้นไปเถาวัลย์ขึ้นไปตามต้นนะครับ นี่ครับ ไปอย่างนี้ครับ นู่นดูข้างบนนั้นเต็มเลยครับ นู่นครับ เห็นไหมครับ นู่นครับเหลืองๆนะ นั่นนะครับ เต็มเลยครับเหลืองๆนั่นฮะ เต็มไปหมดเลย นะครับ อืม ดูครับ อยู่บนยอดเลย อ่า เอายังไงล่ะทีนี้ ดูครับ อือหือดูสิครับ เต็มเลย ตรงนี้พอเลยนะครับ แต่สูงมาก นี่คือต้น มังคุดนี่ครับ นี่ ต้นมังคุดป่า นี่หน่วยเมื่อกี้เห็นอยู่ลูกหนึ่ง นะครับ ไม่ค่อยติดหน่วย เพราะป่ามันรกนะครับ นี่มังคุดป่า